วันนี้ วันนี้นะคะเราอยู่กับศิลปินสองท่านนะคะค่ะท่านแรกเลยค่ะ
ผมปั่น ไพบูลย์เกียรติ เขียวแก้วครับ
ผมปั่นเนสตี้ซาวนะครับ สวัสดีครับพี่ปั่นครับ <laughs> ไม่เจอพี่ปั่นนานมาก
สวัสดีครับโอ้ เอ เราก็เอ๊ะคนนี้เราเหมือนคุ้นๆแล้วมาบอกเอ๊ะ เราก็มีน้องรู้จักที่นี่คนนี้ว่ะ
ใช่
นั่นเนอะซีรีส์สาวแล้วแต่ทรงทรงคุณนี่ผมไม่เคยเห็นนะผมผมผมป่าป่า
เคย <laughs> ตอนนั้นผมยาว
อ่า
เออ
ดีใจวันนี้
เคยเคยออกอัลบั้มร่วมกันเป็นอัลบั้มรวมศิลปินนะตอนนั้นนะ
อ่าพีรสารเป็นโปรดิวเซอร์
ใช่ใช่ ใช่ฮะเคยทำ
ใช้ชื่อชื่อ Together Together
Together Together เอางานของพีรสัน Innocent นะฮะ
นี่
พอบอกพีรสันผู้คนงงพีรสันเนี่ยพีรสันมือคีย์บอร์ด Innocent นะครับงานนั้น
จริงๆเนี่ยถ้าไม่ใช่งานของที่ตลาดน้ำ พี่ไม่ได้มีโอกาสมาเจอ
ครับ
แล้วก็เป็นงานของตลาดน้ำจริงนะที่วันนี้จัดแล้วด้วย
พี่ปั่นเนี่ยคือใช่พี่ปั่นเนี่ยจะสายเพลงฟังไงแต่ผมเนี่ยมันสาย
คุณคุณคุณก็ร้องใช่ไหม เรายังกลัวเราจะจ๋อยเลย
alternative ไงเรามาในยุคนั้น ตอนมาที่ตลาดน้ำครั้งแรกก็แอบเป็นอะคูสติกพอมาครั้งนี้คือสนิทกับทางทีมงานคนจัดเลยเขาก็เลยแบบเฮ้ยมาช่วยหน่อยก็เลยก็เลยมาก็เลยผมมาเจอพอบอกพี่ปั่นมาพระพลมา
เออ
คือสนิทกันหมดก็เลยบอกเอ้ยมามาเลย
วันนี้
พอมาแล้วก็สนุกดี
วันนี้วันนี้นะพี่ไม่ไม่ ถ้าถ้าเป็นเทียบแบบว่าตลาดน้ำแล้วกันคำว่าตลาดน้ำเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตพี่เลยพี่ร้องเพลงมาสามสิบกว่าปี เป็นครั้งแรกที่ร้องที่
วันนี้ เล่น เล่นในเทง <laughs> เขาเรียก
เออมันเล่นแต่ร้านอาหารอะไรแต่เนี้ยครั้งแรก
คนที่แม่กลองเขาเรียกเทงแต่ถ้าคนกรุงเทพเขาอาจจะเรียกโป๊ะอ่าเขาเรียกโป๊ะ
<laughs> เออ เป็นเล่นที่ตลาดน้ำที่มีชื่อเสียง ของอัมพวาโอ้โหสุดยอด
ตลาดอัมพวา
แล้วเอ่อ
สนุกดีนะพี่นะ
บรรยากาศก็สนุกฮะแต่ว่าตอนแรกตื่นเต้น
อ่า โอ้ดูเหงื่อเลย
ตื่นเต้นเพราะอะไรตื่นเต้นเพราะว่าเราเรามีความรู้สึกว่า
<laughs> สนุกสนุกสนุก
เราไม่ไม่ไม่ได้ใกล้ชิดกับคนดูแบบอย่างเงี้ยเราจะขอเพลงจะอะไรเงี้ยมันลำยากลำบาก เขาก็ดูกันไกลๆแต่ว่าด้วยด้วยแรงที่ ที่ผมมีอยากจะร้องให้เขาฟังแล้วแล้วคนต่างๆ
อ่า เพลงพี่ปั่นเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนฟังอยู่แล้วพอร้องไปเนี่ย คนดูเขาแบบ happy ใช่ไหมเราพูดเป็นศิลปินเรานักร้องเรายิ่ง happy อ่ะผมเห็นพี่ปั่นเต้นแล้วบอกเฮ้ยโอ้พี่ปั่น
นี่ จริงๆอ่ะเพลงพี่เนี่ยมันเป็นเพลง sentimental คือ มันเพลงเกี่ยวกับความรักและเป็นความรู้สึกที่เป็นเป็นช้าหรือเป็น medium ซะมากกว่าใช่ไหมไอเพลงเร็วจริงๆเนี่ยเพลงพี่ไม่ค่อยดังหรอก
ครับ
แต่ด้วยพี่ก็แอคไปอย่างนั้นแล้วเพราะว่าหนึ่งจะกลบเกลื่อนใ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 นส่วนที่เราตื่นเต้น สองสนุกเพราะว่าคนให้ ให้การ เอ่อ
เขาเรียกไทยเรามี energy เพิ่มขึ้นไปอีก
เออแบบ มีพลังที่ดึงดูดให้พี่
เพราะว่าเขาร้องตามเพลงพี่ปั่นได้เต้นในเรือกระโดดกันในเรือผมนี่ยืนดูว่าเห็นผู้หญิงเสื้อขาวเห็นนะ <laughs> สนุก
เอออะไรอย่างเงี้ย ผม ผมยังพี่ยังมีความรู้สึกว่าพี่โอ้ตอนแรกเนี่ยจ๋อยแน่คือจะจ๋อยจากอะไรจะจ๋อยก็จากว่าเอ๊ะฝนตกแล้วคนกลับไปละ
อ่าอ่า
เอ๊ะมันจะเอาตายแล้วเนี่ยน้องเขาเล่นก่อนวงเราจะสองวงไอ้คนก็ยังไม่ค่อยมีเฮ้ยเดี๋ยวเราจะแย่
เล่นก่อนพี่กับผมเนี่ยขึ้นไปมั่วกัน <laughs> ขึ้นไปมั่ว
<laughs> ก็เนี่ยละตายแล้วเฮ้ยเราจะยังไงวะแต่ว่าพอไปนั่นก็แบบมันเริ่ม เอ่อสร้างสร้างความรู้สึกให้เข้ากับบรรยากาศกับคนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเห็นพี่เป็นแบบอะไรกูรู้ธรรมดาพี่ไม่ได้เต้นเยอะอย่างงี้นะเพราะเพราะ
ผมเองมันยังงงเลยพี่ปั่น
กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี
สนุกแต่สนุกพอดูแล้วแบบว่าอารมณ์นักร้องนะแบบว่าไอ้พี่ปั่นแบบเออแกน่ารักแกเป็นพี่ชายที่น่ารักตั้งแต่รู้จักกันมายี่สิบกว่าปีแล้วแกยังเหมือนเดิม
<laughs> อ่า เออ
พี่ปั่น
เออ
สุดๆมาก
ครับผม
เรียกว่าศิลปินคุณภาพสองท่านมาเจอ
ยังเคยยังเคยแอบฝากไอ้เนี่ย น้ำผึ้งผสมมะนาวจากสเปนมาให้ผม
อ่าอ่า อ่า
ไปสองขวดเลย แกแกสมัยก่อนแกทำงานเป็นไกด์ด้วย
ก็ จริงๆต้องขอบคุณท่านมณฑลนะครับจริงๆไปเจอท่านแล้วแกเป็นคนที่ติดต่อผมให้มา มาเล่นที่นี่ แกแนะนำ ก็ความรู้สึกดีๆครับ เดี๋ยวต่อถ้ามันหน้าที่ของเราสองคนหมดแล้วตอนนี้พลพลกำลังจะร้องเพลงนะเดี๋ยวเชื่อว่าหลายท่านเดี๋ยวลองไปถ่ายภาพสวยๆแบบพลพลนะขอบคุณมากครับ
รับผล เดี๋ยวฝากด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเนี่ยคือคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะหยุดเพราะว่าฝนมันตกเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวบรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆเดี๋ยวผมจะแอบบอกคนจัดให้เชิญพี่ปั่นมาอีก
ไปร้องให้หิ่งห้อยเหรอ เอ๊ะไปร้องเพลงโรแมนติก
จริงๆเพลงพี่ปั่นนะเหมาะกับช่วงบรรยากาศหน้าหนาว
ขอบคุณสตาร์บันเทิงเย้